ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่สองร้อยสี่สิบสองแม้เสี่ยวเหยียนตระหนักดี การหล่อหลอมเพลิงอัคนีตีสหัสต้องใช้เวลายาวนาน แต่เขายังคงนึกไม่ถึง การหลับตาคราวนี้ของเขากินเวลาถึงครึ่งปีเต็ม ในครึ่งปีนี้ดาราจักรยังคงวังเวงดุจแดนมรณะ แต่ด้านนอกดาราจักรกลับยุ่งเหยิงเป็นปมไปหมดวันที่สามหลังจากการปิดดาราจักรไปแล้วเซียวอี้เซียนได้เรียกร้องให้สามผู้ทรงอิทธิพลนั้นเปิดดาราจักรเพื่อช่วยเซียวเหยียนบวกกับเซียนอี้เกียกอมจึงจำเป็นต้องเปิดดาราจักรขึ้นมาในจังหวะที่ห้วงอากาศนั้นเปิดออกทะเลเพลิงมากมายก็ทะลักทลายออกมาถ้าไม่ใช่เพราะผู้ทรงอิทธิพลทั้งสามคนได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้ารับรองว่าน่าจะเกิดภัยพิบัติขึ้นมาอย่างแน่นอนหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเซียวอี้เซียนเองก็ไม่กล้าขอให้สามผู้ทรงอิทธิพลนั้นเปิดดาราจักรขึ้นมาอีกเพราะกลัวว่าจะเกิดการเสียหายต่อหอคอยโอสถได้ โชคดีที่ยังมีการรับรู้ของทางด้านจือเหยียนคอยบอกเป็นระยะไม่อย่างนั้นนางคงจะไม่สามารถสงบลงได้เนื่องจากความเป็นห่วงเซียวเหยียนหลังจากนั้นห่างไปประมาณสักเดือนกว่าๆสามผู้ทรงอิทธิพลก็ทำการเปิดดาราจักรด้วยตัวของพวกเขาเอง คิดว่าจะเข้าไปช่วยเสี่ยวเหยียนนั่นแหละ หลังจากนั้นเสียนคงจือก็เป็นคนเข้าไป เขาเข้าไปเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นหลังจากนั้นก็ต้องออกมาด้วยสภาพกระเซาะกระเซิง เขาบอกว่าเขาเข้าไปได้เพียงแค่ หนึ่งพัน เมตรเท่านั้น เนื่องจากอุณหภูมิที่ร้อนจัดหลังจากการปิดดาราจักร พอเห็นสภาพของเสียนคงจือนั้นที่เป็นผู้แก่งกล้าระดับสุดยอดยังออกมาในสภาพนี้และเสี่ยวเหยียนจะอยู่ในนั้นได้อย่างไรกันในจังหวะที่ทุกคนที่นี่คิดกันในแง่ร้ายทางด้านพวกเซียวอี้เซียนกลับคิดในแง่ดีเนื่องจากเนื่องจากตามังกรที่บนฝ่ามือของจื้อเหยียนตอนนี้เป็นความหวังแค่เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นถ้าเมื่อไหร่ตามังกรหายไปเซียวอี้เซียนนางคงใจสลายอย่างแน่นอนในจังหวะที่ทุกคนเนี่ยกำลังคิดกันไปต่างๆนานาในดาราจักรที่เงียบสงบมาเป็นเวลานานนักตอนนี้ก็เริ่มเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นมาแล้วภายในดาราจักรตอนนี้อุณหภูมิร้อนเป็นอย่างมากด้วยเปลวเพลิงสีดำม่วงถึงแม้กระทั่งว่าขั้วอากาศเนี่ยยังเกิดการบิดเบี้ยว หากมิใช่เบื้องนอกนั้นมีกำบังพลังงานกีดกันเอาไว้ เกรงว่าป่านนี้เมืองเซิ่งตานนั้นก็คงจะประสบกับภัยพิบัติทำลายล้างเมืองเซิ่งตานไปแล้วและตรงกึ่งกลางของเปลวเพลิงสีดำม่วงนั้นจะมีพื้นที่อยู่บริเวณหนึ่งซึ่งเปลวเพลิงเหล่านี้ไม่สามารถก้ำกายไปได้เพราะพวกมันกำลังจะรุกรานสุดท้ายก็ต้องหลบไปทางอื่นใจกลางของช่องว่างนั้น เป็นเงาร่างของเสี่ยวเหยียนที่นั่งขัดสมาธิอยู่และมีเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงที่ลึกลับสุดอย่าง รุกอยู่บนร่างกายของเขา และทุกการกระเพื่อมนั้นจะทำให้เปลวเพลิงสีดำเหล่านั้นเกิดการสั่นกระเพื่อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของทะเลเพลิงที่อยู่ภายนอกนั้น เสี่ยวเหยียนเนี่ยกลับไม่รู้สึกเพราะตั้งแต่ที่เขาหลับตาลงไปนี่ก็ปาไปแปดเดือนเข้าแล้วและตลอดระยะเวลาแปดเดือนตลอดมาเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่ได้ออกจากสมาธิเลยเขาไม่ได้ขยับไปไหนแม้แต่น้อยมีเพียงลมหายใจที่เบาหวิวเท่านั้นที่บ่งบอกว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่ไม่อย่างนั้นคนอื่นก็คงคิดว่าเขาตายไปแล้วอย่างแน่นอนและภายใต้การนั่งสงบแบบนี้ เปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงเหล่านั้นที่ผุดออกมาตามผิวหนังก็ราวกับเป็นเถาวัลย์ที่คอยเสริมแกร่งให้กับผิวหนังเสี่ยวเหยียนกระดูกเสี่ยวเหยียนรวมไปถึงเส้นลมปราณเสี่ยวเหยียนทุกอย่างที่ร่างกายของเสี่ยวเหยียนนั้นจะถูกพัฒนาให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และภายใต้การเคี่ยวกำของเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงนั่นเอง ผิวของเสี่ยวเหยียนที่ขาวสะอาดก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีสีแดงปะปนออกมา และมันให้ความรู้สึกที่เปี่ยมพละกำลังมากกว่าเดิมและภายใต้การเข้าสู่สภาวะนิ่งสงบนี้เองทั่วทั้งดาราจักรนั้นเหมือนกับทำตามเสี่ยวเหยียนทุกอย่างถ้าเสี่ยวเหยียนหายใจแรง เปลวเพลิงสีดำม่วงมากมายนั้นก็จะกระเพื่อมแต่ถ้าเสี่ยวเหยียนหายใจแบบสม่ำเสมอเปลวเพลิงก็จะสงบและภายใต้การหายใจเข้าหายใจออกแบบนี้นั่นเอง เวลาก็ผ่านไปอย่างเร็ว จนกระทั่งวันหนึ่งดาราจักรที่เงียบสงบประดุจความตายนั้น บางครั้ง ก็จะมีเสียงที่ดังฉี่ออกมาเสียงนี้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับความตายกำลังจะก้ำกายนั่นเอง และในทะเลเพลิงที่เงียบสงบและเหมือนแดนมรณะแห่งนี้ ในที่สุดตรงช่องว่างที่ไม่มีเปลวเพลิงสามารถเข้าไปได้นั้นก็เกิดความเคลื่อนไหวขึ้นมาตอนนี้เนี่ยร่างกายของเสี่ยวเหยียนเริ่มเกิดการปะทุของเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงออกมามากมาย หลังจากนั้นก็กลายเป็นมังกรสีน้ำตาลม่วงตัวหนึ่ง หากมองอย่างถี่ถ้วนจะรู้ว่ามังกรไฟตัวนี้ ก็คือร่างต้นของเพลิงอัคนีตีสหัสในอดีตนั่นเองเพียงแต่ว่าเวลานี้เนี่ยเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงดูเข้มข้นมากกว่าในอดีต และเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงนี้เอง ร่างขนาดใหญ่มหึมานั้น ก็ปกคลุมเข้าไปที่ร่างกายของเสี่ยวเหยียนพร้อมกับอ้าปากกว้างแผ่เสียงคำรามออกมาหลังจากเสียงคำรามนั้นก็มีพลังดูดแปลกๆชนิดหนึ่งดูดเอาทะเลเพลิงสีดำม่วงมากมายนั้น เข้าสู่ปากของมังกรไปและหลังจากดูดกลืนเปลวเพลิงสีดำม่วงมากมายนั้นทำให้สีน้ำตาลม่วงบนร่างกายของมังกรยิ่งมีความเด่นชัดมากขึ้นและเกล็ดมังกรก็เหมือนกับมีชีวิตจริงๆถึงแม้ว่ามังกรตัวนั้นจะดูดซับเปลวเพลิงสีดำม่วงออกไปมากมายแล้วแต่ก็เหมือนว่าเปลวเพลิงที่อยู่ที่นี่จะลดลงไม่เท่าไหร่ เปลวเพลิงเหล่านี้เป็นการสะสมพลังแห่งดวงดาว ของเพลิงอัคนีตีสหัสมาอย่างยาวนาน การจะดูดซับทั้งหมดนั้นด้วยความสามารถของเสี่ยวเหยียนตอนนี้ ยังคงทำไม่ได้หลังจากมังกรตัวนั้นดูดกลืนเปลวไฟถึงระดับใดระดับหนึ่งร่างนั้นก็หดเล็กลงสุดท้ายก็กลายเป็นเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงเจาะเข้าไปยังกระหม่อมของเสี่ยวเหยียนและพริบตาที่มังกรยักษ์ตัวนั้นเข้าร่างเสี่ยวเหยียนไปแล้วดวงตาของเสี่ยวเหยียนก็เปิดขึ้นมาพร้อมกับดวงตาคู่นั้นที่มีเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงรุกโผงออกมา พร้อมกับ กลายเป็นลำแสงที่ยิงออกไปยังทะเลเพลิงสีดำม่วงนั้น ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนนั้นหายใจออกมาผิวกายของเสี่ยวเหยียนที่จากกลายเป็นสีทองแดงก็เริ่มกลับกลายเป็นปกติ สำเร็จจนได้ เสี่ยวเหยียนตอนนี้ก้มมองเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงที่อยู่บนฝ่ามือของเขาเปลวเพลิงนี้คือเปลวเพลิงชนิดใหม่ที่เกิดจากการหลอมรวมของเปลวไฟวิเศษสามชนิด นั่นก็คือเพลิงอัคนีตีสหัส เพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ และเพลิงหฤทัยดาวตกเสี่ยวเหยียนตอนนี้ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าเปลวเพลิงที่ติดท็อปอันดับจะมีความสามารถระดับใดแต่เปลวเพลิงชนิดใหม่ของเขานี้ต้องอยู่ในหกอันดับแรกอย่างแน่นอนในเมื่อหลอมรวมไฟวิเศษสามชนิดสำเร็จแล้วเช่นนั้นต่อไปก็เรียกมันว่า เพลิงบัวหฤทัยตีสหัสหลังจากเสี่ยวเหยียนเก็บเปลวเพลิงไปแล้วเสี่ยวเหยียนก็ทำการบิดขี้เกียจเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือพลังที่อยู่ในร่างนั้นก็เริ่มถูกปลดปล่อยออกมาหลังจากขุมพลังของเสี่ยวเหยียนเนี่ยเริ่มโหมทวีนั้นทะเลเปลวเพลิงแห่งนี้ก็ม้วนตลบกลายเป็นคลื่นมหาสมุทรและพายุลูกมหึมานั้นก็ก่อตัวอยู่รอบกายเสี่ยวเหยียนมีมังกรนับไม่ถ้วนอยู่เบื้องนอกพายุเหล่านั้นระดับบรรพบุรุษสี่ดาวห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวและตอนนี้กลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนก็ยังพุ่งสูงแบบไม่หยุดถ้ามีใครเห็นเขาตอนนี้รับรองว่าต้องอ้าปากค้างอย่างแน่นอนการเลื่อนระดับชั้นที่ต้องใช้เวลาเป็นปีหรืออาจจะสิบปีแต่เสี่ยวเหยียนใช้เวลาเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นถ้าใครไม่เห็นเข้ารับรองว่าต้องตกใจตายอย่างแน่นอน กลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนนั้นโหมทวีอย่างบ้าคลั่ง รวดเดียวทะลุถึงเจ็ดดาวหลังจากนั้นก็พุ่งทะยานอีกรอบหนึ่งไปจนถึงเก้าดาวหลังจากนี้จะมีกำแพงที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากไม่สามารถก้าวข้ามได้อย่างง่ายๆ ดังนั้นพายุที่อยู่รอบกายของเสี่ยวเหยียนจึงเริ่มสลายหายไปพร้อมกับพลังที่พุ่งทะยานขึ้นด้วย อ่า พอรับรู้ได้ถึงปานยุทธที่อยู่ภายในร่างกายนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็รู้สึกตกใจมากเพราะการเลื่อนระดับของเขาครั้งนี้มันเลื่อนระดับแบบรวดเดียวจนถึงระดับนี้ เคล็ดวิชาเผาไหม้นับว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดเคล็ดวิชาของใต้ร่าจริงๆด้วยพละกำลังของเสี่ยวเหยียนตอนนี้เขาบอกกับตัวเองว่าเขาสามารถทำลายขั้วอากาศตอนนี้ได้เลยทีเดียว และเขายังพูดกับตัวเองอีกว่าถ้าเจอกับผู้เฒ่ามู่กูอีกรอบหนึ่งรอบนี้จะไม่ใช่เพียงแค่การวิ่งหนีหางจุกตูดเท่านั้นแต่จะเป็นการปะทะซึ่งหน้าแน่ บรรพบุรุษเก้าดาวพอรับรู้ได้ถึงปานยุทธนั้นรอยยิ้มที่ไม่อาจจะกบเกลื่อนได้ก็ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าเสี่ยวเหยียนปีนั้นตอนเสี่ยวเหยียนกลืนกินเพลิงหฤทัยดาวตกเขาเลื่อนจากระดับวิญญาณขึ้นสู่ระดับ กษัตริย์ขั้นสุดถึงแม้ว่าคราวนี้เนี่ยจะไม่ได้เลื่อนดุเดือดเหมือนรอบนั้นแต่เสี่ยวเหยียนเขาเองก็รู้ดีแก่ใจว่าการเลื่อนขึ้นแต่ละหนึ่งดาวของระดับบรรพบุรุษนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆจำเป็นจะต้องใช้พลังมหาศาลมากกว่าระดับวิญญาณอีกคนผู้หนึ่งนั้นถ้าจะเลื่อนระดับจากระดับวิญญาณขึ้นสู่ระดับกษัตริย์นั้นเพียงใช้เวลาน้อยกว่าการเลื่อนหนึ่งดาวของระดับบรรพบุรุษอีก ดังนั้นจึงไม่สามารถเอาสองระดับนี้มาเปรียบเทียบกันได้ถ้าหากว่าเสี่ยวเหยียนนั้นกลืนกินเพลิงหฤทัยดาวตกตอนที่เขาอยู่ในระดับบรรพบุรุษสี่ดาว คิดว่าเพียงเลื่อนขึ้นแค่สามดาวเท่านั้นแต่เพลิงอัคนีตีสหัสนี้แตกต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นที่สูงกว่ารวมไปถึงพลังงานที่เก็บสะสมมาก็มากกว่าเพลิงหฤทัยดาวตกหลายต่อหลายเท่าดังนั้นจึงได้ผลลัพธ์แบบวันนี้เสี่ยวเหยียนเองก็พอใจกับสภาพของเขาตอนนี้เป็นอย่างมากหลังจากนั้นก็มองไปที่หุ่นมารฟ้าเสี่ยวเหยียนนี่ตกใจมากกว่าเดิมเพราะหุ่นมารฟ้าตอนนี้สีทองที่บนล่างของมันนั้นเข้มกว่าเดิมหลายเท่า หรือเป็นเพราะการหล่อหลอมด้วยอุณหภูมิสูงของที่นี่ เสี่ยวเหยียนเนี่ยงงไปชั่วขณะหลังจากนั้นก็แจ่มแจ้งอุณหภูมิที่นี่เนี่ยนับว่าสูงมากหากไม่ใช่เพราะกลืนกินเพลิงอัคนีตีศาสตร์สำเร็จถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยจุดจบของเสี่ยวเหยียนรับรองว่าไม่สวยแน่หุ่นมารฟ้าตอนนี้พลังต่อสู้น่าจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยไม่รู้ว่าสู้กับผู้เฒ่ามู่กูตัวต่อตัวได้หรือไม่เสี่ยวเหยียนเนี่ยมองดูหุ่นมารฟ้าแล้วก็คิดอยู่ในใจหลังจากนั้นก็เก็บหุ่นมารฟ้าลงแหวนบรรจุพร้อมกับมองไปที่ทะเลเพลิงสีดำม่วงเหล่านั้นทะเลเพลิงแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากการแปรสภาพพลังแห่งดวงดาวของเพลิงอัคนีตีสหัส มานับหลายปี หากทิ้งไว้ที่นี่มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เสียของเปล่าๆเช่นนั้นก็มาเป็นของข้าให้หมดเถิดหลังจากเซียวเหยียนเนี่ยทำการหุบกำฝ่ามือแล้วพลังดูดสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาและดูดเปลวเพลิงสีดำม่วงเหล่านั้น เข้าสู่ฝ่ามือ ผนึกพอเห็นว่าเปลวเพลิงหลั่งไหลเข้ามาในฝ่ามือเซียวเหยียนเรื่อยๆเซียวเหยียนก็ตวาดออกมา หลังจากนั้นพลังบนอุ้งมือนั้น ก็หมุนติ้วติ้วติ้วกระแสเปลวเพลิงที่ยาวกว่าร้อยฟุตก็ก่อตัวกลางฝ่ามือ และคอยหลังการหมุนจนน่ากลัวนั้น ต่อมาก็กลายเป็นวังวนสี ดำม่วง แผ่ไม่หยุดทำให้ขั้วอากาศเนี่ยเกิดการสั่นไหว และเมื่อวังวนนั้นพุ่งสูงถึงระดับใดระดับหนึ่งกระแสเปลวเพลิงเนี่ยก็เริ่มเล็กลง ราวครึ่งชั่วโมงต่อมานั้นวังวนก็เหลือเพียงสายเล็กๆแต่เสี่ยวเหยียนกลับไม่พอใจกลับทำให้วังวนนั้นหมุนเร็วขึ้นกว่าเดิมคลื่นพลังงานดังกล่าวเนี่ยก็แผ่ขยายออกไปทั่ว หลังจากนั้น ก็เกิดการสั่นสะเทือนพักหนึ่งหลังจากนั้นเริ่มอันตรธานหายไปวัตถุทรงกลมสีดำม่วงขนาดเท่ากำปั้นเด็กทารกก็ปรากฏขึ้นมาวัตถุทรงกลมเม็ดนี้เป็นสีดำม่วงและบนผิวยังมีลวดลายแปลกๆอยู่ด้วยและในเม็ดกลมนี้ยังมีเปลวเพลิงเนี่ยเคลื่อนไหวตลอดเวลา พอเห็นเม็ดสีดำม่วงนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็ถอนหายใจเพราะการผนึกเจ้าสิ่งนี้นั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายๆและสิ่งของที่อยู่ในมือของเสี่ยวเหยียนนั้นมีชื่อว่ามุกอัศนีเพลิงเสี่ยวเหยียนเคยอ่านเจอในตำราที่เหยาเฉินทิ้งเอาไว้ให้ว่าเจ้าสิ่งนี้นั้นการหลอมสร้างขึ้นมายากเป็นพิเศษเพราะต้องใช้เปลวเพลิงชนิดเดียวกันทั้งหมดนั้นหลังจากนั้นก็บีบอัดให้กลายเป็นเม็ดกลมๆการสร้างเจ้าสิ่งนี้ก็มีเงื่อนไขที่โหดอยู่เหมือนกันเพราะจะต้องยึดกุมสมดุลที่อยู่กึ่งกลางพอดิบพอดีให้อย่างแม่นยำ ไม่อย่างนั้นล่ะก็จะเกิดการระเบิดของเปลวเพลิงขึ้นมาแต่โชคดีที่เสี่ยวเหยียนตอนนี้พลังฝีมือพุ่งสูงเป็นอย่างมากถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็เขาจะไม่ทดลองสร้างมุกอัศนีเพลิงชนิดนี้เด็ดขาดเพราะมันอันตรายเกินไปแน่นอนว่ามุกอัศนีเพลิงสร้างยากและมีอันตรายสูงแต่พานุภาพกลับไม่มีใครกล้าดูถูกแม้แต่นิดเดียวเจ้าสิ่งนี้จะมีพานุภาพสูงตามวัตถุดิบที่นำมาหลอมสร้าง และเปลวเพลิงที่เกิดจากพลังแห่งดวงดาวนั้น ถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นยอดในการนำมาสร้างมุกอัศนีเพลิงจากการประเมินของเสี่ยวเหยียนนั้นมุกอัศนีเพลิงเม็ดนี้ ถ้าใช้กับคู่แข่งกล้าระดับเซียนพยุทธรับรองว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่และในจังหวะที่ต่อสู้กันอยู่นั้นถ้าโยนเจ้าสิ่งนี้ออกไปในช่วงคับขันรับรองว่าฝ่ายตรงข้ามต้องได้รับบาดเจ็บหนักหลังจากหลอมสร้างมุกอัศนีเพลิงสำเร็จเสี่ยวเหยียนก็นำกล่องไม้ใบหนึ่งออกมา เพราะเจ้ามุกนี้ไม่สามารถใช้กล่องหยกได้ ความเย็นของกล่องหยกนั้นจะทำลายสมดุลในเม็ดมุก ถึงเวลานำออกมายังไม่ทันได้โยนไปหาศัตรูมีหวังได้ระเบิดคามือแน่ หลังจากเสี่ยวเหยียนสร้างมุกอัศนีเพลิงเม็ดหนึ่งได้แล้ว เสี่ยวเหยียนเองก็คิดจะสร้างอีกหลายๆเม็ด เพราะในสถานที่แห่งนี้มีวัตถุดิบให้ใช้อย่างมากมาย แล้ววัตถุดิบนี้ยังมีคุณภาพที่สูงอย่างมาก ดังนั้น เสี่ยวเหยียนต้องหลอมสร้างให้คุ้มค่าเสียหน่อย ภายหน้าถ้าเจอกับคู่แข่งกล้าระดับเซียนพยุทธเพียงโยนมุกอัศนีเปลวเพลิงออกไป ยี่สิบ เม็ด รับรองฝ่ายตรงข้ามต้องระเบิดเป็นจุนอย่างแน่นอน หลังจากวางแผนแบบนี้ในใจเนี่ยเสี่ยวเหยียนเองก็รู้สึกดีใจและหัวเราะไปด้วย หลังจากนั้นก็ใช้พลังดูดมากมายดูดเอาเปลวเพลิงเหล่านั้นมาบีบอัดกลายเป็นมุกอัศนีเปลวเพลิง และตอนนี้ภายในขั้วมิติที่เวิ้งว้างก็กลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่ง เสี่ยวเหยียนตอนนี้นับว่าสนุกกับการสร้างมุกอัศนีเปลวเพลิงเป็นอย่างมาก เพราะพานุภาพที่ร้ายกาจของมันนั้น แต่มุกอัศนีเปลวเพลิงนี้สิ้นเปลืองพละกำลังเป็นอย่างมาก ต่อให้ตอนนี้พลังฝีมือเสี่ยวเหยียนจะรุดหน้า แต่สุดท้ายทำได้แค่สิบแปดเม็ด แล้วก็ไม่มีปัญญาทำต่อไปแล้ว หลังจากเสี่ยวเหยียนเผาผลาญปานยุทธออกไปจนหมด เสี่ยวเหยียนก็นั่งขัดสมาธิเพื่อฟื้นฟูปานยุทธ หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง ปานยุทธก็กลับมาเจ็ดในแปดส่วนแล้ว เสี่ยวเหยียนยังค้นพบอีกว่าเคล็ดวิชาเผาไหม้ของเขานั้น กระโดดมาถึงชั้นดินขั้นสูงแล้ว ทำให้การดูดซับพลังงานและการหล่อหลอมนั้นเพิ่มสูงขึ้น ในอดีตเสี่ยวเหยียนต้องใช้เวลาพักฟื้นเป็นวันกว่าปานยุทธจะกลับมาถึงระดับนี้ แต่หลังจาก เคล็ดวิชาเผาไหม้นั้นวิวัฒนาการ ก็ทำให้การฟื้นฟูพลังปานยุทธใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น โดยความพิเศษจำเพาะของเคล็ดวิชาเผาไหม้นั้น เสี่ยวเหยียนเชื่อว่า เคล็ดวิชาชั้นดินขั้นสูงทั่วไป ไม่สามารถนำมาเทียบกับเคล็ดวิชาเผาไหม้ได้ จากที่เสี่ยวเหยียนประเมินเคล็ดวิชานี้เพียงอยู่ใต้ชั้นฟ้าเท่านั้น แน่นอนว่าหากเอาไปเทียบกับเคล็ดวิชาของตระกูลโบราณ อย่างเช่นตระกูลกู่ของควินเอ๋อนั้น ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าบอกว่าพวกเขาไม่มีเคล็ดวิชาและทักษะยุทธที่แข็งแกร่งเอาไว้เชิดหน้าชูตาก็คงจะเป็นเรื่องโกหกอย่างแน่ อย่างไรก็ตามตอนนี้นับว่าเคล็ดวิชาเผาไหม้ค่อยๆแสดงความวิเศษออกมาอย่างช้าๆ ปานยุทธที่ผ่านการฝึกด้วยเคล็ดวิชาเผาไหม้นั้น บวกกับแรงหนุนจากไฟวิเศษ พานุภาพจะร้ายแรงเป็นอย่างมาก และตอนนี้ต่อให้เสี่ยวเหยียนนั้นไม่ใช้ทักษะยุทธในการต่อกรกับระดับบรรพบุรุษขั้นสุด ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถต่อกรกับเสี่ยวเหยียนได้ พอคิดมาถึงตรงนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนเองก็อดจะนึกถึงคนคนหนึ่งไม่ได้นั่นคือผู้อาวุโสเทียนเซอร์ ของหุบเขาปิงเหอ ตอนนั้นเสี่ยวเหยียนต้องใช้กลเม็ดมากมายในการต่อสู้กับเขาแต่ตอนนี้รับรองว่าถ้าเจอหน้ากันฝ่ายตรงข้ามจะไม่มีโอกาสได้ลงมือกับเขาแม้แต่น้อย หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็เตรียมตัวที่จะหลอมสร้าง มุกอัศนีเปลวเพลิงอีกแต่พบว่าในเปลวเพลิงเหล่านั้นเนี่ยไม่มีพลังแห่งดวงดาวหลงเหลืออยู่แล้วและถ้าเกิดหลอมสร้างออกมาคุณภาพก็จะต่ำลงไม่สามารถเก็บไว้ได้นานอีกด้วย เมื่อถึงเวลาก็จะสลายหายไปเองดังนั้นไร้ประโยชน์อย่างมากเห็นเช่นนั้นเสี่ยวเหยียนส่ายหน้าอ่อนใจเลิกล้มความตั้งใจจะหลอมสร้างอีกสักร้อยสองร้อยเมตรสายตากวาดมองภายในดาราจักรจากนั้นเหยียบย่างเปลวเพลิงไปยังประตูขั้วอากาศบัดนี้ได้เวลาออกสู่โลกภายนอกแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็จะน่าเบื่ออย่างเงี้ยแหละมันก็จะเล่าอยู่ในเออดาราจักรกันแหละครับจนกว่ามันจะจบอ่ะแต่ตอนนี้จบแล้วนะครับเสี่ยวเหยียนกำลังออกมาแล้วอ่ะเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ